ยินดีด้วยจ้าคู่รักมาราธอนจดทะเบียนสมรสกลายเป็นสามีภรรยากันอย่างเป็นทางการ หลังจากผ่านเส้นทางรักอันยาวนานกว่า 10 ปี ในที่สุดคู่รักมาราธอนอย่าง ชิน ชินวุฒ และลิลลี่ ภัณฑิลา ก็ได้เริ่มต้นชีวิตคู่ในฐานะสามีภรรยากันอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว โดยทั้งคู่เพิ่งจดทะเบียนสมรสกันเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน 2567 ท่ามกลางความยินดีจากเพื่อนๆ และแฟนคลับที่ต่างร่วมแสดงความยินดีอย่างล้นหลาม สาวลิลลี่ได้แบ่งปันโมเมนต์สุดพิเศษนี้ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวโดยโพสต์ภาพคู่กับใบสำคัญการสมรส พร้อมข้อความที่อบอุ่นและเต็มไปด้วยความรักว่า Officially a wifey to my hubby 15.11.24 Our journey begins here. My person for life. I love you. คำบอกรักหวานซึ้งนี้สะท้อนถึงความผูกพันและการเดินทางร่วมกันของทั้งคู่ตลอดเวลาที่ผ่านมา นอกจากนี้บรรดาเพื่อนๆในวงการบันเทิงและแฟนๆต่างเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดี และร่วมอวยพรให้ทั้งคู่มีชีวิตคู่ที่เต็มไปด้วยความสุขและความรัก เรื่องราวของความรักที่อดทนและมั่นคงนี้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆ คน เชื่อได้ว่าเส้นทางชีวิตคู่ของชินและลิลลี่ในฐานะสามีภรรยาจะเปี่ยมไปด้วยความสุขและความสำเร็จในทุกย่างก้าว